สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปนะฮะทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในสรุปยังไม่ใช่สรุปหวยนะครับเนาะอันนี้เป็นสรุปปกนะเพราะว่าผมลงไปหลายคลิปนะฮะสำหรับในปกสลากนะครับเนาะก็ในสรุปรัฐบาลเดี๋ยววันอังคารนะครับลงให้เนาะวันอังคารที่13นะครับลงให้นะก็เดี๋ยวรอฝันคืน12ก่อนเนาะ <laughs> จะฝันได้เลขอีกไหมนะครับเนาะยังไงก็มารับชมกันแล้วกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนั่นแหละนะครับสำหรับในปกสลากล่าสุดก็จะเป็นในปกนะครับเนาะ ปกวันพืชมงคลนะฮะก็เป็นรูปแบบประมาณแบบนี้นะครับเนาะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับที่ผมลงให้ไปนะครับมันก็จะมีในปกที่คล้ายๆกันนะครับซึ่งมันก็จะไปคล้ายกันนะครับกับใน2งวดที่ผ่านๆมานะครับรูปวัวแบบนี้นะฮะซึ่ง หันหน้าไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับคล้ายๆกัน แล้วก็จะมีอีกงวดหนึ่ง012903ในงวด903ในงวดนี้อ๋ออันนี้เป็นรูปนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนในงวดนี้ที่คล้ายๆกันนะครับเนาะซึ่งก็จับนะครับปกติมันถ้ามันปกคล้ายๆกันเนี่ยมันมักออกเลขเหมือนกันนะครับไม่เหมือนไม่ออก1206มันก็อาจจะออกนี่แหละ20ไหมนะครับเนาะ ก็เอาตรงข้างหน้าก่อนเนาะเป็น110หรือเปล่านะครับหรือจะเป็นในที่ใน16นะฮะ20เนาะหรือ26เนี่ย นะครับปกที่มันเหมือนกันนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณากันนะครับซึ่งมันก็มีอยู่ปกหนึ่งนะครับปกในปี62นะครับปี62นะครับออกไปที่ใน5 26แล้วก็71นะครับซึ่งปกในปี62เนี่ยผมยังไม่มีปกนะ ก็หามาจากเน็ตนะครับนี่ปี62ปี62มันก็คล้ายๆกันนะครับกับในล่าสุดซึ่งปกวัวนะครับนี่หันหน้าไปทางเดียวกันนะครับเนี่ยแล้วพอมาในปี65เนี่ยก็เนี่ยคล้ายๆกันนี่นะครับเห็นไหมครับมันก็ออก26เนี่ยมันก็สลับอยู่ในตรงนี้นะครับ21เนาะนี่ เนี่ย21นี่ก็มาออกในปีถัดมา ซึ่งเผื่อมันเอาตรงนี้นะครับมาสลับกันออกในปี62ปี62ออกไปแบบนี้นะครับมันอาจจะสลับไปอยู่ในตรงนี้26มันออกไปแล้วเนาะไม่น่าจะออกอีกหรือเปล่านะถ้าสลับอยู่ตรงนี้ที่ถ้า5จะมาก็เป็นในที่ใน5 7 5 1 5 6 2 7 2 1 21ก็ออกไปแล้วเนาะ แล้วก็6 7 6 1อยู่ในนี้71 71ก็น่าลุ้นนะ71นะครับนี่แหละ สำหรับในปกที่หันหน้าไปทางเดียวกันนะครับแล้วมันก็จะมีนะครับในปกที่เป็นนะครับ รูปวัดแบบนี้เนาะ นี่มีแบบนี้นี่ ซึ่งในปี66เนี่ย66ปี66พฤศจิ พฤษภามาพฤศจิเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะเป็นปกรูปวัดเนี่ยออกเลข มี90นะฮะ90มีอยู่ในบนเนาะเท่าที่ดูแล้วนะครับซึ่งในคลิปนั้นนี่ผมเขียนให้มันมี3ตัวด้วยเนาะ นะครับ มันมี3ตัวด้วย เพราะว่ามันถ้ามันมาบนเนี่ยมันน่าจะมี90นะครับมันน่าจะเป็น90 90นะครับก็จะ คู่กันกับเลขไหนนี่ก็น่าจะ คู่กันกับในเลขคี่เนาะ ใน90ใช่นะครับ เพราะมันมา93แล้วก็9เนาะ39มันก็ถ้าเป็นเลขคี่ก็ต้องเป็น7 9 0 5นะครับแล้วก็901เนี่ยก็ลองนำไปสลับกันอยู่ในตรงนี้นะฮะ หรือจะเป็นในชุดตรงๆนะที่ผมเขียนให้ก็มี0 8 9 0 7 9นะครับแล้วก็049เนาะ ในตัวเลขที่น่าสนใจซึ่ง049นี่ก็เป็นเลขฝันเนาะในงวดที่แล้วนะครับ นะครับก็มันมาออก60เนาะ มันเน้น90นะในงวดที่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นปกรูปวัดนะครับแล้วก็มันก็จะมีในตรงที่ลายเซ็นนะครับเนาะในคลิปที่ตรงปกลายเซ็นลายเซ็นตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็จะไปเหมือนนะครับใน งวดที่เป็นปกลายเซ็น ในงวดนี้นะครับ ในปกลายเซ็นเหมือนกันซึ่งแล้วมันอาจจะสลับกันอยู่ในตรงนี้นะครับสลับกันอยู่ในตรงนี้ก็ จะมี9 9 0 9 0 9 6 9 2หรือ6ออกตัวเดิมแล้วมาหมดออกตรงหน้าตัวเดิมเนาะ60เนี่ยเนาะ มีตัวที่มันเหมือนกันคล้ายๆกันอยู่เนาะนะครับ แล้วก็ในสอง เปรียบเทียบเนาะเปรียบเทียบปก วัวควายปกวัวควาย ปกวัวควายนี่มี6มันเหมือนในปกนี้นะ นี่ เพราะว่ามันออกคล้ายๆกันนะผมว่านะครับ ซึ่งมันมีปกเนี่ยแล้วพอมาในปี67เนาะนะครับในปี67ก็มีวัวมีควายนะครับปี67นี่ออกไปในที่ ก็แสดงว่า6เนี่ยน่าจะมีเนาะ6มาหน่วยมา ตรงนี้ก็น่าจะ6นะในหลัก10นะครับเนาะ ลองดูแล้วกันวิ่ง6นะครับไม่6ก็9เนาะ ในปกแบบนี้นะครับอ่ะแล้วไปดูล่าสุดนะฮะส่องในปกสลาก ส่องในปกสลากนี่นะครับมีเลขตัวไหนบ้างที่ผมส่องนะครับก็จะเป็นในที่ ส่องปก ส่องปกว่าแมนส่องกบเด้อนะครับ ส่องปกนะฮะก็จะเป็นในที่ใน4 4 7 6นะ3ตัวนะครับ ก็นำไปตัดนะในตรงนี้ แล้วก็78 78แล้วก็771 773แล้วก็561โอเคนะครับรวบรวมมาทั้งหมดให้ได้ดูกันแล้วนะครับหลากหลายคลิปนะครับรวบรวมสรุปในปกนะครับไม่ว่าจะเป็น2ปกเนาะก็ส่องได้ประมาณนี้นะครับ2ปกก็อย่าลืมนำไปตัดด้วยนะครับ46หรือ76หรือ56หรือ61เนี่ยในตรงนี้นะครับเนาะซึ่งเนี่ยครับเท่าที่ดูแล้วนะครับผมว่าในปกล่าสุดเนี่ยนะครับผมว่าน่าจะมีเลข0เนาะ0น่าจะมีนะครับ แม้ก็9ก็6นั่นแหละนะ096เนี่ยต้องติดมาสักตัวหนึ่งนะครับ3ตัวในตรงนี้นะลองซื้อติดไว้นะครับเนาะลองดูแล้วกันนะครับลองนำไปจับนะครับหรือว่าจะรอนะครับ ในสรุปหวยรัฐบาลนะครับเนาะในคลิปถัดไปนะเดี๋ยวเย็นๆมาสรุปให้นะครับในวันที่13นะครับสรุปในหวยรัฐบาลนะว่าจะได้เลขไหนนะครับเนาะอันนี้2ปกนะลองนำไปพิจารณากันนะครับสำหรับในล่าสุดนะฮะก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะ เท่าที่ดูแล้วนะครับเนาะก็ 20นะก็น่าสนใจนะครับ2002นะครับ5156นะครับ1516ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับถ้าใครชอบ9นะก็9296นี่ก็มีลุ้นนะน่าสนใจน่าได้ลุ้นนะครับสุด3ตัวนะครับซื้อ90ไว้แล้วก็ ติดกับเลขคี่แล้วกันนะเผื่อโชคดีเผื่อถูก3ตัวนะครับเนาะหรือใครไม่ชอบนี่เลยเอาสูตรนี้ไปซื้อนะครับสลับในปกสลากล่าสุดเป็นวันพืชมงคลสูตรพืชมงคลนะฮะปีที่แล้วไปเน้นล่างนะฮะเสียดายมันไปออกบนนะครับซึ่งในปีนี้ ผมว่าน่าจะมาบนนะครับเนาะใครชอบในตรงนี้ซื้อไว้จับไว้นะครับแต่ผมว่าเด่น2เด่น3นี่น่าจะมีอยู่นะครับเนาะ นะครับเนาะลองย้อนไปดูสถิตินะครับ ก่อนหน้านี้นะ ปี65ปี66ปี6ปี64ปี67นี่เลยนะครับ นี่สถิตินะ23ก็น่าลุ้นอยู่เนาะ เพราะว่าถ้ามันไม่มาสักปีหนึ่งมันเว้นมาเนาะงวดปีก่อนมันไม่มีนะครับ2กับ3นะผมว่า ปีนี้นะครับแล้วก็ในสูตรนี้ด้วยนะครับซึ่งในสูตรนี้ก็ปีที่แล้วก็ถูกกันเยอะนะฮะปีที่แล้วนี่สูตรพืชมงคลนะครับเนาะปีนี้ก็ขอให้ถูกอีกแล้วกันสำหรับในสูตรนี้สูตรพืชมงคลนะฮะก็ขอให้โชคดีถูกเป็นหมื่นถูกเป็นแสนแล้วกันนะครับเนาะอ้าวยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็เดี๋ยวในคลิปถัดไปก็เดี๋ยวมาสรุปหวยรัฐบาลแล้วกันนะ3ตัวบน2ตัวล่างนะครับในงวดล่าสุดวันที่16พฤษภาคมขอให้โชคดีกับในปกสลากวันพืชมงคลแล้วกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ